สวัสดีครับ ผม อาร์ SYS2uTV นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ประเภทของตัวรับสัญญาณ Wireless หรือว่า Wireless Adapter นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ เป็นของ UBiQUiTi อีกตัวหนึ่งที่ออกมา เป็นแบบเสา Omni นะครับ ตัวนี้กำลังส่งก็เหมือนกับตัวที่แล้วก็คือตัว WifiStation แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบ EXT ตัวอุปกรณ์ลักษณะคล้ายกับตัว Pico นะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็คือมีเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ เป็นตัวรับ แล้วก็มีเสา Omni หก dBi เป็นแบบรอบทิศทางให้อีกหนึ่งต้น เป็นตัวอุปกรณ์ประเภทของ ยู เอส บี Adapter นะครับ กำลังส่งก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งพัน มิลลิวัตต์นะครับ เท่ากับตัว WifiStation แต่ก่อนที่เป็น Panel นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับ เอ่อ Indoor กึ่ง Outdoor นะครับ ความเร็วสูงสุดเขาจะบอกทางด้านขวาบนอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec Real Throughput นะครับ เพราะว่าตัวอุปกรณ์รองรับความเร็วสูงสุดบนไร้สายก็คือแบบ หนึ่ง ที หนึ่ง อาร์ แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec ที่ ที เอ็กซ์ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากัน ทางมาตรฐาน B G และ N เลยนะครับ ทางด้านหลังอุปกรณ์ก็จะบอกอุปกรณ์ว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ตัว WifiStation EXT หนึ่ง ตัวนะครับ เสา Omni นะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งต้น ยู เอส บี หนึ่ง เส้นนะครับ แล้วก็ ซี ดี ROM Driver ตัวนี้ Support Windows เอ็กซ์ พี Vista Windows เซเว่น สามสิบสอง และ หกสิบสี่ บิตนะครับ แบบ Driver Support เหมือนกับตัวแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ Windows เอ็กซ์ พี Vista Client Application Support เหมือนกัน นะฮะ ถือว่าตัวนี้เป็นกำลังส่ง High Power นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในกล่องก็จะมี อ่า คู่มือรับประกันนะครับ เสานะครับ Omni หนึ่งต้น แอนเทนานะครับ สาย สายที่ในกล่องให้มาค่อนข้างจะยาวนะครับ ประมาณ หนึ่ง เมตรได้เลย แล้วก็หัว ของเขาก็จะเป็นแบบ เป็นแบบแบนนะครับ หัว ยู เอส บี แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นหัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ธรรมดาที่เราใช้กัน ก็จะมีแบบยึด ผนังนะครับ เป็นแบบน็อตยึดผนังเอาไว้กับแบบรัดนะครับ สายรัด ก็เคเบิลไทให้ ตัวอุปกรณ์ก็สามารถรัดได้สองประเภทเลยนะครับ เพราะว่าตัวข้างหลังเหมือนพิโก้เลยนะครับ ที่สามารถถอดได้นะครับ จะยึดผนังก็ได้ หรือว่าจะสายรัดที่ตัวสายรัดทางด้านนี้เลยก็ได้นะครับ ทางด้านบนก็จะเป็น ตัวใส่เสา Omni เข้ามา ข้างหน้าสังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ของไฟขึ้นมานะครับ มี power sync นะครับ sync ก็คือเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Signal Strength ก็จะบอกอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ความเข้มของการเชื่อมต่อกับจุดที่ปล่อย Access Point อยู่ ตัวนี้ก็เป็น High Power เหมือนกัน แต่เป็นแบบรอบทิศทางนะครับ พูดง่ายๆก็คือจุดต้นทางอย่างเช่น True Wi-Fi ผู้ใช้ไม่สามารถรู้เลยว่าโหนดที่เขาตั้งเอาไว้อยู่ตรงไหน ก็สามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับ เพื่อเอาไปเกาะกับ True Wi-Fi ที่ปล่อยอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้จุดโหนดของเขาว่าปล่อยอยู่ตรงไหนนะฮะ เพื่อให้กระจายรับได้รอบทิศทาง ก็ถือว่าเหมาะเพราะว่าตัวนี้ถ้าใช้กับพวกไร้สายที่มาสัญญาณน้อยๆเนี่ย ตัว High Power ตรงนี้ก็คือไปเพิ่มกำลัง หรือว่าไปเพิ่มขีดของการเกาะได้เยอะขึ้น และการหลุดก็จะลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่น ซีดีนะครับ คู่มือแล้วก็ driver อยู่ในนี้หมดเลย ก็จะสังเกตว่าตัวของ UBiQUiTi ก็จะมีตัวรับที่เป็น High Power ออกมา สอง แบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเสาประเภท Panel นะครับ หรือว่าเสาประเภทของ EXT ก็คือ Omni นะครับ รูปทรงคล้ายกับตัวของตัว station ที่เป็น Panel เมื่อกี้นะครับ ทางด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็นสายที่ ยู เอส บี เข้ามาต่อนะครับ ที่จากหัวเล็กนี่เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ กับการเชื่อมต่อกับสัญญาณของ True Wi-Fi นะครับ ถือว่าตัวอุปกรณ์ค่อนข้าง ใช้เป็นตัวรับเป็น High Power ได้นะ เพราะว่ารองรับความเร็วบนไร้สายเป็น บี จี และ N นะครับ หนึ่ง ที หนึ่ง อาร์ เอ่อ ผมก็ขอจบการแกะกล่องตัวอุปกรณ์ประเภทตัวรับสัญญาณ Wireless Adapter นะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ UBiQUiTi นะครับ กำลังส่งกำลังรับอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิวัตต์ ความเร็วสูงสุดก็คือ บี จี เอ็น ความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sys ทู ยู ดอท คอม ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ